ก็สวัสดีครับทุกคน อ่าไม่ได้เจอกันนานเลยกับคลิปรีวิวผ่ารอกนะ <laughs> ช่วงนี้บ้าตกปลานิดหน่อยก็จะออกไปตกปลาเยอะนิดนึงครับ อ่าแต่ก็เริ่มหน้าหนาวแล้วเนาะทุกคน เดือนนี้ก็น่าจะเป็นเดือนมกราแล้วล่ะ อ่าเป็นไงครับ Seasir Mansory pro ก็ติดค้างกันไว้นานครับ ยังไม่ได้ทำรีวิวเลย อ่าได้รับของมาหลายเดือนแล้วล่ะ แต่ยังไม่ได้ทำรีวิวสักที จะเอาไปใช้ก็ไม่กล้าใช้นะทุกคน อ่าต้องเอามาทำรีวิวให้ทุกคนเห็นก่อนนะ อ่าเป็นไง ทุกอย่างมีคลิกเสียงหมดนะครับ เป็นไง นี่มีคลิกเสียงปลาลาก เป็นรอกตัวเทพอีกตัวหนึ่งเลยนะของค่าย Seasir นะครับ ก็ตัวนี้ทางบริษัทเคลมมาว่า เป็น วัสดุคาร์บอนทั้งตัวเลยนะครับ ถามว่าคาร์บอนทั้งตัวจริงไหมนี่ เป็นไงขาก็คาร์บอน knob ก็คาร์บอนนะครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กรัมนะครับ บวกลบสองอ่าผมชั่งจริงดูแลก็ประมาณบวกลบสองนะ ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด แล้วก็ลูกปืน เอ็น เอ็ม บี ทั้งตัว นี่เป็นไง ถ้าผมพูดผิดก็สามารถมาคอมเมนต์ได้นะครับ เพราะว่าทางบริษัทเขาก็เคลมไว้ว่าเป็นลูกปืน เอ็น เอ็ม บี จริงๆ แต่ว่าตัวที่ผมเปิดดูครั้งก่อนนะผมไม่ไม่เจอว่าเป็น เอ็น เอ็ม บี นะทุกคน ก็ถ้ามีใครมีความรู้ใครพอ แกะมาดูแล้วก็ ไม่ใช่ เอ็น เอ็ม บี นะครับ แจ้งผมได้เลยนะ ผมจะได้เอามาบอกทุกคนว่ามันไม่ใช่นะ แต่อันเนี้ยทางบริษัทเขาเคลมมาว่ามันเป็น เอ็น เอ็ม บี อ่ะ แล้วมาดูเรื่องระบบหน่วงแม่เหล็กกัน อันนี้ผมปรับไปที่เบอร์ห้านะ นี่ทุกคน อ่ะ เป็นไง อยู่เลยไหม กลับกัน ผมปรับไปที่เบอร์ศูนย์นะ นี่ครับ นี่ขึ้นปี๊ด ครับ ถามว่าหน่วงแม่เหล็กดีไหม ผมก็ว่าดีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ อยู่ดีอยู่ในระดับหนึ่ง อาจจะไม่ได้ดีมากถ้าเราไปตีเหยื่อหนัก เพราะว่ารอกตัวนี้ออกแบบมาให้ตีเหยื่อเบานะทุกคน ให้ spool มาสอง spool คือ spool ตื้นตัวนี้ อ่า แล้วก็ spool ลึก อ่า เดี๋ยวผมเอา spool ออกมาให้ดูครับ อืม อ่า เดี๋ยวผมเอา spool ออกมาให้ดู อ่า วิธีการเอาออกก็คือบิดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาก็จะแน่นนิดนึง อ่า แล้วก็หน่วงแม่เหล็กแปดเม็ดนะทุกคน หน่วงแม่เหล็กแปดเม็ด แล้วก็ตัว spool จะเป็นอย่างนี้ครับ อ่า ตัวนี้จะเป็น spool ตื้นนะครับ นี่เป็นไงทุกคน เบามากเลย นี่ขนาดใส่สาย พี อี ไปแล้วนะยังเบาอยู่เลย อ่า แล้วก็เป็นลูกปืน นี่ ตรงนี้เป็นแกนสั้นนะครับ อ่า เป็นแกนสั้น เป็นแบบ speed charge อ่า และข้างในก็เป็นเฟืองทองเหลือง ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาผ่ารอกตัวนี้ให้ทุกคนดูกันเลยเนาะ ไป เดี๋ยวเริ่มผ่ารอกกันเลยดีกว่า นะครับ เบื้องต้นเราก็เอา ไขควงครับ แต่แนะนำให้เป็น ไขควงที่หัวแข็งๆหน่อยนะทุกคน ถ้าไม่งั้นแย่เลยแหละ ผมบอกเลยว่าแย่เลย อุ้ย โดนขากล้อง อ่ะ ก็เลี้ยวๆครับ อย่างนี้เนี่ย สไตล์ผม อ่า ตัวนี้เป็นเบอร์สิบนะทุกคน มันจะไม่เหมือนกับ เกลียวอย่างอื่น มันจะขันกันคนละทางนะทุกคน เกลียวของรอกเนี่ย มันจะขันกันไม่เหมือน เกลียวปกติทั่วไป อ่า มันจะขันกันคนละทางกัน มันจะมีบางตัวที่ขันไปทางเดียวกัน อ่า บางตัวคนละทางกันนะ อ่า ถอดขามาก่อน อันนี้ก็เพิ่งเคย อุ้ย นี่ไงครับ ระวังนะครับ สตาร์แดกเด้งได้นะ อ่า มีตัว นี่ มีตัวสปริงดันสตาร์แดกอยู่นะทุกคน อ่า พยายามจัดเรียงครับ ผมจะย้ำเลยทุกคลิปเลยว่า ให้จัดเรียงอะไหล่ให้ดีครับ เพราะว่าถ้าไม่งั้น โอ้โห หายขึ้นมาแล้วก็ บันเทิงเลย หาอะไหล่ก็ ตัวนี้ต้องสั่งจากจีนนะทุกคน <laughs> ตัวนี้ต้องสั่งจากจีนหรือไม่งั้นก็ ทาง Seasir ก็ได้สร้างเพจ ได้สร้างกลุ่มเอาไว้นะทุกคน ถ้าใครจะ ต้องการอะไหล่ของ Seasir หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เข้าไปที่กลุ่ม Seasir Enjoy Fishing Thailand นะครับ อ่า เดี๋ยวผมปักเพจไปให้ด้านล่างเนาะ ปักกลุ่มไปให้ด้านล่าง ก็เป็นกลุ่ม Open เลยครับ เป็นกลุ่มเปิด ทุกคนสามารถเข้าไปหาความรู้แล้วก็เข้าไปหารีวิวกันในนั้นก็ได้ครับ ทุกคน ก็เดี๋ยวผมปัก ลิงก์เพจเอาไว้ให้ อ่า นี่ก็ไม่มีอะไรครับ เหมือนเดิม เหมือนกันทุกตัว นี่ แล้วก็ลูกปืน ตัวนี้ สวยงามมากครับ งานประกอบก็ค่อนข้างค่อนข้างเนี้ยบนะ ก็พูดติดติดขัดขัดๆบ้างนิดนึงครับ ก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ ตัดภาพมาที่ตัวนี้เลยนะครับ นี่ ไฮไลท์เลยตัวนี้เป็นแกน speed charge นะครับ เป็นแกน เขาเรียกว่าสำหรับรอกแล้วมันคือแกนปลดเร็วครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ตัวนี้ โอ้ สุดยอดเลยครับตัวนี้ให้มาคุ้มๆ ครบๆ อ่า แล้วก็ข้างใน มีลูกปืนหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ประคองเฟืองพิเนียน อ่า แล้วก็ข้างในนี้ก็น่าจะมีหนึ่งตัว เดี๋ยวผมแกะรีวิวให้ดู อ่า แล้วก็ตัวนี้ครับ เสา เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้เสาเป็นอลูมิเนียมเห็นละ เดี๋ยวเริ่มถอดกันเลยครับ อันนี้เอาออกไปก่อนนะครับ อย่าให้ร่วงนะทุกคน อะไหล่ทุกชิ้น อย่าให้ร่วงโดยเด็ดขาด ผมกล้าพูดเลย ถ้าร่วงนะ ไม่เหมือนเดิมเลยครับ ผมเคยทำร่วงไปตัวหนึ่ง อืม ตอนนี้ทุกวันนี้ก็ยังใช้ไม่ปกติเลย ก็เสียดายเหมือนกันครับ แต่ก็ ใช้ใช้ไป เอาให้พังไปเป็นตัวตัวไป น็อตเยอะเหมือนกันนะทุกคน อ่า ทำมาดีครับตัวนี้ เอา น็อต มาไว้ด้านอีกด้านหนึ่งนะ จะได้ไม่ต้องแย่เข้าไปใน spool นะทุกคน ปกติเราจะต้องถอด spool ออกมาก่อนอ่าแล้วมันจะมีน็อตซ่อนอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้ไม่อยู่ตรงนี้แล้วครับ น็อตก็ นี่ครับ น็อตเท่ากันทุกตัวนะทุกคนอ่าอันนี้ประกอบก็ไม่ต้องกลัวหลง บางทีบางยี่ห้อบางตัวนะ มันให้มาไม่เท่ากัน แม้กระทั่งค่าย Seasir เองนี่ครับ ให้มาก็ไม่เท่ากันเหมือนกัน อ่า เราก็ต้องพยายามจำให้ได้นะทุกคน อ่า มีตรงไหนอีกไหมเอ่ย ดูยังแน่นอยู่เลย อืม น่าจะไม่มีแล้วครับ น่าจะได้แล้วล่ะ มันจะแน่นนิดนึงครับ วัสดุเขาเป็นคาร์บอนนะ จะแน่นนิดนึง แน่นแน่นอน อ่ะ ค่อยๆเลาะออกมาทุกคน มันจะไม่ได้ให้ตัวได้เหมือนพลาสติกนะ คาร์บอนเขาจะมีคุณสมบัติพิเศษเขา อ่า นี่ครับ ในห้องเครื่อง ประมาณนี้เลย พยายามเรียงกันไว้ครับ อ่ะ ลูกปืนประคองเสานะครับ แน่นพอสมควรตอนนี้ อ่า นี่ แล้วก็มาดูตัวไฮไลท์กันเลยครับ เฟืองตัวนี้ที่ให้มาเป็นเฟืองอลูมิเนียมนะทุกคน แล้วก็จาระบี อ่า บ่นค่าย Seasir ไว้เยอะครับ ก็ตอนนี้จาระบีให้มาเยอะพอสมควรเลยนะ อ่า ให้มาแบบโอเคเลยแหละ ตอนแรกผมคิดว่าจะเอามาเติมจาระบีอีกทีนึง แต่ก็นี่ครับทุกคน ถ้าใครจะซื้อไป อ่า ตัวนี้ใช้ได้สักพักหนึ่งก่อนเลยนะ ไม่ต้องเติมจาระบีนะทุกคน ใช้ไปก่อนยังไงรอกที่ยังไม่เคยถอดผมว่ามันก็เนี้ยบอยู่แล้วครับ อ่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นลูกปืน ประคองเฟืองพีเนียนนะครับ เอ้ย เป็นลูกปืนกันกลับ พูดผิดทุกคน ขอโทษครับ ลูกปืนประคองเฟืองพีเนียนไปแล้ว ยังไม่ถึงเฟืองพีเนียนเลย อ่า แล้วก็ชุดกรีดเสียง ตัวนี้น่าจะต้องถอดออกมายกชุดเลย อันนี้เป็น แผ่นกดนะครับ นี่เป็นแผ่นกด อ่า แล้วก็ตัวนี้เป็นชุดกรีดเสียง อ่า เป็นชุดกรีดเสียง แล้วก็ตัวเฟือง เป็นอลูมิเนียมนะครับ น้ำหนักเบาใช้ได้ แต่ถ้าเทียบกันเท่าที่ผมเคยแกะนะ ของ วี แบท ครับ เบากว่านี้ อ่า แล้วก็ชุดผ้าเบรก อ่า เป็นคาร์บอนนะครับ เป็นคาร์บอน อ่า เป็นคาร์บอนสองตัว ชุดผ้าเบรกเป็นคาร์บอน อ่า แล้วก็ชุดกด หนาครับ หนามากตัวนี้ แล้วก็ตัวเฟืองพีเนียนนะครับ เป็นทองเหลืองนะทุกคน มีสปริง ดันเฟืองพีเนียนมาให้สองตัวเหมือน กับรอกทั่วๆไปเลยครับ แล้วก็นี่เฟืองพีเนียนเป็นทองเหลือง แล้วก็โอ้ ตัว เสารองเฟืองพีเนียนนะทุกคน นี่ตัวแกนรองเฟืองพีเนียนทำมาอย่างดีเลย เป็นแผ่นเหล็ก ปิดอยู่อย่างนี้นะ อันนี้อย่างนี้ดีมากทุกคน อย่างนี้ดีมากเลย จบไม่ต้องกลัวสึกเลยตัวนี้ อ่ะ แล้วก็นี่ครับ เฟืองนกกระจอกเป็นไง โหหนาตึกเป็นอลอยนะโห แล้วผมบอกเลยจาระบีนี่ประชดกันมาหรือเปล่าเนี่ย ตัวนี้จาระบีเยอะมากนะทุกคน จาระบีเยอะมากเหมือนประชดกันมาเลยตัวเนี้ย โหจาระบีเยอะเกินครับตัวนี้ก็เดี๋ยวผมยังไงผมก็อาจจะเปลี่ยนจาระบีนิดนึงนะอ่าแล้วก็ที่เห็นนี่มี ลูกปืนประคองเฟืองพีเนียนนะครับ แต่ผมจะไม่ได้ถอดให้ดูนะอ่าตอนนี้ผมจะไม่ได้ถอดให้ดูรอกเขายังเป็นรอกใหม่อยู่ ผมก็พยายามจะถอดเท่าที่ผมถอดได้นะทุกคน <laughs> อ่า ลูกปืนประคองเฟืองพีเนียนหนึ่งตัว อ่า แล้วก็ที่ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นบูทนะทุกคนคิดว่าน่าจะเป็นบูท ไม่น่าใช่ลูกปืน อุ้ย ไม่น่าใช่ลูกปืนครับตัวนี้น่าจะเป็นบูทอ่าเดี๋ยวลองรับนับลูกปืนเบื้องต้นกันก่อน อ่าที่เห็นเลยนะครับที่เห็นเลยนะ ก็จะมีเจ้าตัวนี้ หนึ่งตัวเป็นลูกปืนประคองเสาอ่าแล้วก็อันนี้เป็นลูกปืนกันกลับนะครับหนึ่งตัว อ่า แล้วก็เป็นลูกปืน นี้ ที่เป็นประคองเฟืองพีเนียน อ่า ประคองแกนเสาอีกหนึ่งตัวเป็นสามตัวแล้วนะครับ อ่า ที่นี้เป็นสี่ตัว อ่าแล้วก็ที่แกน spool เป็นห้าตัวนะครับอ่าที่เป็นแกน spool อีกห้าตัว แล้วก็อันนี้ หกตัว แล้วผมคาดว่าตัวที่เจ็ดนี้น่าจะอยู่ใต้เสา ครับใต้เสานี้แน่นอนเพราะว่าลื่นมากใต้เสานี้ลื่นมากไม่ใช่บูทแน่นอนครับอ่ะตัวที่เจ็ดผมคิดว่าน่าจะอยู่ในนี้แล้วนี่ครับสองตัว อ่า ลูกปืน เฟืองตัวหนอนน่าจะไม่ใช่ลูกปืนนะครับน่าจะเป็นบูท อ่ะแต่ตัวเนี้ยผมเคยลองละ ลูกปืนหนอบครับใส่ได้ อ่ะลองดูครับของเกือบทุกค่ายเลย ใส่ได้หมด อ่าผมตีว่าเกือบทุกค่ายนะ เกือบทุกค่ายแล้วก็ตัวนี้ลูกปืนประคองเสาเกือบทุกค่ายครับใส่กันได้ผมลองแล้ว อันนี้โดยประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ โอเคถ้าผิดถูกประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอเป็นทางการนิดนึง <laughs> ก็ โอเคครับวันนี้รีวิวรอกก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วย ก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะก็มี รีวิวมีคอมเมนต์อะไร ก็สามารถมาคอมเมนต์กันไว้ด้านใต้ได้เลยนะครับ อ่ะโอเค วันนี้แค่นี้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปประกอบรอกให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะ เผื่อพี่ๆท่านใดถอดแล้วก็หาอะไรไม่เจอนะ มาดูตามผมได้เลย ครับผม ก็สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ